ครับสวัสดีครับผมเครื่องครัวครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องผสมนะครับผมแบบอ่างแนวนอนนะครับสแตนเลสนะครับผม เครื่องผสมแบบเหวี่ยงนะครับ สามารถใช้ตีแป้งได้นะครับรุ่นนี้ ครับมาดูนะครับ แกนด้านในนะครับ เป็นสแตนเลสหมดเลยนะครับผม มอเตอร์ตัวนี้อยู่ที่3แรงนะครับผมมิตซูบิชิอย่างดีนะครับ นี่นะครับผมมิตซูบิชิ3แรงนะครับ พร้อมกับฝาปิดนะครับผม เดี๋ยวดูการทำงานของเครื่องนะครับเปิดเครื่องเลยครับผม นะครับ อ่างจะใหญ่มากนะครับผมรุ่นนี้นะครับ ครับผม ครับปิดเครื่องก่อนครับผม ครับแล้วก็มีสลักในการนะครับ มีแป้งนะครับผมตรงนี้นะครับโยกขึ้นนะครับดึงออกมานะครับผม ครับ แบบนี้เลยนะครับ ครับสนใจก็เข้ามาดูที่ร้านได้นะผมหรือ add ไลน์ไปที่ 0864298698 นะครับ ที่ร้านเรามีให้เลือกสรรเยอะมากนะครับผม เครื่องผสมนะครับตีแป้งนะครับ แบบเหวี่ยงแบบแนวนอนสแตนเลสนะครับผมสวัสดีครับผม
ร้านเบสเครื่องครัวตั้งอยู่ที่ถนนรัตนโกสินทร์เชียงใหม่ สนใจสินค้าติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook เบสเครื่องครัว Line @bestkitchen หรือโทร 0864789069 0864298698 อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ